ส่วนความคืบหน้านะครับหลังเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ทุ่งหญ้าสะวันนานะครับที่คุระบุรีจังหวัดพังงาคือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาครับเจ้าที่พยายามจะไปควบคุมไฟแต่การคุมไฟค่อนข้างที่จะยากลำบากตามภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะครับยังมีควันไฟพวยพุ่งออกมานะครับเนื่องจากในพื้นที่นั้นก็ขาดแหล่งน้ำด้วยตอนนี้ต้องไปประสานนะครับขอเฮลิคอปเตอร์จากกรมการฝนหลวงและการบินเกษตรนะครับเข้ามาช่วยดับไฟครับคุณภัคพงศ์ทวิพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงานะครับก็เปิดเผยถึงเหตุการณ์
ค่ะ
ที่มีเหตุการณ์ไฟไหม้นะครับทุ่งหญ้าสะวันนานะครับก็ส่งผลกระทบนะครับต่อการท่องเที่ยวทางธรรมชาติบนเกาะพระทองและไฟป่าเองตอนนี้ก็ทำลายระบบนิเวศนะครับและก็เกิดปัญหาหมอกควันก็เป็นมลพิษนะครับส่งผลกระทบทั้งกับนักท่องเที่ยวรวมถึงประชาชนในพื้นที่อำเภอคุระบุรีจังหวัดพังงาล่าสุดนะครับทางจังหวัดก็ไปขอสนับสนุนเฮลิคอปเตอร์จากกรมการฝนหลวงและการบินเกษตรก็นำมาช่วยขนย้ายอุปกรณ์ที่ใช้ในการดับไฟป่าของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจากจังหวัดตรังนะครับก็มาใช้ในพื้นที่นะครับเพราะว่าถ้าดูตามภาพที่เราเห็นนะครับเหตุการณ์ถือว่ายังค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับยังมีไฟประทุขึ้นมาแล้วก็หมอกควันที่ส่งผลกระทบต่อชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ครับ
ค่ะ ค่ะนี่หลายวันแล้วนะคุณอัศวินเพราะว่าไฟลุกมาตั้งแต่วันที่ 21 เมษายนดูจากสภาพความเสียหายแล้วมันกว้างจริงๆเพราะว่าหญ้าที่ไฟลุกไหม้เนี่ยมันเป็นเหมือนเชื้อเพลิงขนาดติดไฟขนาดคือทำให้ไฟมันลุกลามเป็นวงกว้างแล้วก็เป็นพื้นที่ที่คนส่วนใหญ่เนี่ยที่ผ่านๆมาก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของในพื้นที่ด้วยนะคะแล้วในบริเวณพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยหน้าชายหาดมันจะเป็นเหมือนทรายทำให้รถดับเพลิงเนี่ยไม่สามารถเข้าไปในที่เกิดเหตุได้คุณผู้ชมทำให้การควบคุมสถานการณ์เป็นไปด้วยความยากลำบากนะคะแล้วปกติแล้วเนี่ยช่วงที่อากาศร้อนจัดไฟก็จะลุกไหม้อย่างที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชมขณะนี้ต้องระดมทีมจากส่วนหน่วยงานต่างๆ100
ครับ ติดไฟง่าย ครับ
คนเพื่อที่จะตะลุยเข้าไปในพื้นที่ที่ยังมีควันคุกรุ่นออกมานะคะคือต้องทำแนวกันไฟเพื่อให้มันป้องกันการลุกไหม้ในพื้นที่นั้นเนี่ยมันมีรีสอร์ทมีหมู่บ้านอยู่ด้วยถ้าเกิดไม่ทำแนวกันไฟเนี่ยเดี๋ยวอาจจะเป็นปัญหานะคะแล้วก็ล่าสุดผู้ประกอบการบนเกาะเขาก็มาช่วยกันค่ะทำแนวกันไฟเพื่อที่จะได้ควบคุมสถานการณ์ไม่ให้ไฟลุกลามไปมากกว่านี้ค่ะ
ครับ ครับก็ต้องรีบการดับไฟนะครับเพราะว่าอากาศร้อนและก็แรงแบบนี้นะครับการควบคุมไฟนั้นก็ค่อนข้างยากนะครับตอนนี้ก็ไปประสานนำเฮลิคอปเตอร์มาใช้นะครับอาจจะรดน้ำมาจากด้านบนอากาศด้วยนะครับเพราะว่าการเข้าไปพื้นที่เองก็ค่อนข้างที่จะยากลำบากด้วยครับ
ค่ะ ค่ะ